Pai Young Channel สวัสดีครับ วาร์ปมาอยู่ที่ชินไซบาชินะครับ ยังอยู่กันในโอซาก้าเหมือนเดิมนะ ก็ชินไซบาชิเนี่ยก็เป็นย่านที่มีร้านกาแฟดีๆเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปอีกหนึ่งร้านก็คือ Saturday NYC นะครับ เดี๋ยวไปถึงแล้วให้ดูว่าหน้าร้านเป็นไง เหนื่อยมากเพราะว่าเดินขึ้นบันไดสูงมาก ออกจากสถานีชินไซบาชินะครับ ประตู 3 เลี้ยวขวานะครับ เดินตรงมาประมาณ 150 เมตรก็จะเจอร้านแล้วนะครับ นี่เลย Saturday New York City เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไง ไปครับข้ามถนนเข้าไปดูหน้าในร้านกันว่าเป็นยังไง เหมือนเขาก็จะมีพวก แบบสภาด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยนี่ นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านกว้างมากเลย แล้วก็ที่นั่งค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าเขามีเมนูอะไรให้เราดื่มบ้างครับข้างใน อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะครับ ก็จะมี อันนี้จะเป็นส่วนพวกขนมแล้วก็อาหารนะครับ ก็คือใครมาก็สามารถมาจบที่นี่ได้เลยนะครับ ตัวเค้กตัวคุกกี้ก็มีหลายตัวนะครับ เราเพิ่งกินเค้กมาจากอีกร้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะข้ามเค้กที่นี่ไปเลย แล้วก็แน่นอนครับ ที่นี่เขาก็จะทำเป็นพวกสินค้าของตัวเองนะครับ มีเมล็ดกาแฟด้วย ประมาณ มีเทียนด้วยนะ แล้วก็แก้วครับ นี่เป็นเทียนหอมแบรนด์ของทางร้านนะครับ ราคาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ ใครอยากซื้อก็ซื้อกลับได้นะครับ เมล็ดกาแฟก็ราคาประมาณเฮ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นพวกเสื้อแล้วก็ hoodie ของทางร้านนะครับ ใครชอบก็จัดได้เลยนะ เมนูกาแฟมีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ ชาเครื่องดื่มอื่นๆก็มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาร้านนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีแต่กาแฟนะครับ ซึ่งเราสั่งเป็นตัวนี้ไปนะครับ Splash View ราคา 491 เยนอันนี้เขียน 500 แต่ว่าจ่าย 491 เยนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ตัวนี้ ก็จะเป็นพวกเมนูพิเศษนะครับ ก็จะมีhot chocolate นะครับ hazelnut ลาเต้แล้วก็ตัว apple cider ร้อนนะครับ ได้แล้วอย่างรวดเร็ว เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ได้มาแล้ว เราสั่งเป็น take away นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่คิดภาษีเรานะ ก็บอกว่าไม่ได้นั่งกินในร้านนะครับ ใครที่มาแล้วนั่งกินในร้านก็แจ้งทางร้านแล้วกันนะครับว่าจะนั่งดื่มในร้าน บรรยากาศในร้านประมาณนี้นะ พนักงานในร้านก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษดีมากนะครับ แต่เราไม่แน่ใจอาจจะมีคนที่ภาษาอังกฤษดีกว่าน้องผู้หญิงที่เราไปคุยด้วยนะครับ ก็เขาก็เลยไม่สามารถอธิบายกาแฟให้เราได้เท่าไหร่ ยังไงก็ ลองเลือกที่เราอยากดื่มแล้วกันนะครับ ว่าอยากดื่มตัวไหนอะไรเงี้ย อันนี้เราเลือกมาเป็น batch coffee เนาะก็ ลองชิมดูครับว่าเป็นยังไง ดื่มเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นกาแฟสไตล์กาแฟดำญี่ปุ่นนะครับ กาแฟร้อนญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นมันก็จะบางๆ ไม่ได้มี character อะไรเป็นพิเศษนะครับ ด้วยความที่เราอ่ะจะต้องไปอีกหลายร้านเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็คงชิมที่ Saturday แค่หนึ่งแก้วนะครับ ก็ใครชอบร้านนี้ก็ตามมาได้นะครับ ร้านบรรยากาศดีนะครับ มาไม่ยากอยู่ในย่านชินซาบาชินะครับ ก็เดินมาจากสถานีไม่ไกลที่นั่งค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ร้านภายในก็ตกแต่งออกมาสวยด้วย สำหรับร้านSaturday New York City ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Pai Young Channel นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรวบรวมคาเฟ่ในโอซาก้ามาให้อีกนะว่ามีที่ไหนเด็ดๆควรไปบ้าง วันนี้ไปแล้ว bye